พี่น้องคะนี่ก็เป็นเสื้อผ้าที่เมย์ได้มาจากตลาดปัฐวีกรณ์เด้อตัวนี้ค่ะจะเป็นเสื้อเชิ้ตค่ะพี่น้อง เสื้อเชิ้ตตัวนี้จะเป็นผ้าฝ้ายนะคะเดี๋ยวพี่เมย์ให้ดูไกลๆ ผ้าฝ้ายนะคะ อย่างดีเลย นี่พี่เพราะว่าพี่เมย์มักผ้าฝ้ายค่ะพี่น้องแล้วก็ใหม่กิ๊บเลยนะคะ โตละ10 บาทเท่านั้นนะคะใหม่มาก อีบอกเลยว่าใหม่มากๆ พี่เมย์อีใส่ไปทำงานนะ เอาใส่ไปไว้ทำงานพี่น้องใหม่กิ๊บตัวละ10 บาท เพราะว่าเวลาพี่เมย์อีซื้อของพี่เมย์อีเบิงนะว่ามันมีคนบอมันมีตำหนิมันยังบอแต่ตัวนี้นะคะไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียว เดี๋ยวใส่ไปทำงาน <laughs> แล้วที่สำคัญ พี่น้องเขามีอันนี้นำทุ่งนี้ค่ะ พี่น้องทุ่งเสียอย่างวะบ่ได้สังเกตนะตอนที่ซื้อมาแต่พอซื้อมาเสร็จแล้วเอ้าคือหมีคือเลิศแท้เอา ตัวนี้นะ ตัวละ10 บาทเป็นผ้าฝ้ายโชว์อีกรอบนึงก่อนใหม่กิ๊บนะคะ พี่น้อง แล้วพี่เมย์ก็ภูมิใจมากวันนี้ค่ะ พี่เมย์ได้เสื้อสูทมาพี่น้องค่ะ เสื้อสูทตัวนี้นะคะ เป็นเสื้อสูทตัวละ120 บาท เพิ่น ป้ายเพิ่น150แต่พี่เมย์ข้อลดเพิ่นเนาะบอกว่าแม่ลดให้หนูหน่อยวะเพิ่นก็เลยลดให้นะพี่น้องนะ ไฮโซนะหรูๆหรูๆหน่อยพี่น้องใส่ไปเฮ็ดงานเนาะเราที่สำคัญคือตรงเนี้ยค่ะ พี่น้องค่ะที่มันเป็นฟองน้ำเนี่ยค่ะ มันยังไม่ย่นมันยังไม่อะไรต่อให้มันย่นนะพี่น้องเขาก็ห้าแบบซื้อฟองน้ำนะมาตืมได้พี่เมย์ว่ามันเก้ดีนะ detail เขาดีมันมีตรงนี้นะพี่น้องค่ะ พี่เมย์ก็เลยซื้อมา แต่ตอนแรกตั้งใจว่าอีไปเอาเป็นเสื้อสีขาว แต่ว่ามันบ่มีก็เลยได้ตัวนี้มาก็โอเคนะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเด้อว่าพี่เมย์ได้มายังไงนะคะ เดี๋ยวไปติดตามกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้พี่เมย์ก็จะพาพี่น้องนะคะ มาเที่ยวตลาดปัฐวีกรณ์นะพี่น้อง คือเก่าเขาไม่ได้ไปทางใดก็มาอยู่แต่นี้นะคะ พี่น้องหนึ่งก็คือพี่เมย์มาหาของค่ายน้ำซอง ก็คือมาหาเสื้อผ้าใส่พี่น้องค่ะเดี๋ยวพี่เมย์พาเดินเข้าไปที่ตลาดปัฐวีกรเลยเด้อ เดี๋ยวเมย์อีเอ๊ะจังไหนฮือเนาะเดี๋ยวพี่เมย์ขออนุญาตหยุดก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเบิ่งกองนะมาติเดินเข้ามาเลยพี่น้องค่ะ นี่จะเป็นร้าน10 บาทนะพี่น้อง ร้าน10 บาท ที่พี่เมย์อีมาประจำเลยนะคะ แล้วพี่เมย์อีมาร้านตรงนี้นะ เขาไปดูละ เพราะว่าพี่เมย์จะมาหาเสื้อสูทไปใส่ตรงเนี้ยค่ะ เขาอีมีเสื้อสูทดีมากๆเลยนะ ดูดิ ฟิลล่า ขออนุญาตดูราคาหน่อยนะคะ ตัวนี้ไม่มั่นใจว่าเท่าไหร่นะ แต่ว่าจะไม่แพงมาก 150 บาท อันนี้200นะคะของอาดิดาสโคตรดีอะ แต่ว่ามัน เสียดายอย่างหนึ่งคือมันบ่มีฮูดไงพี่น้อง เนาะ เอ้ยว่าไป ตัวนี้มีฮูดนะคะ เออพี่เมย์คือบ่มาดูนี้นะ เพราะว่าอย่างที่พี่เมย์บอกว่า ที่ทำงานของพี่เมย์อ่ะคือจะแบบว่า หนาวมากๆเลย แต่พี่เมย์อีเดินเข้าไปดูตรงนี้เฮ้ยตัวเนี้ยโอเคมากเลยนะฟิลล่าเนี่ย เนี่ยพี่น้องดู แต่เขาบอกเพิ่นบอกราคาไว้เท่าไหร่อันนี้300นะคะมิซูโน่เหรอมิซูโน่300 บาท ซึ่งพี่เมย์ว่ามันโอเคมากๆเลยนะ พี่เมย์ดูก่อน เฮ้ยตัวนี้เก๋ อย่างเนี้ย แต่มันบ่มีฮูดไงพี่น้อง พี่เมย์ก็งงตัวเองคือกันทำไมพี่เมย์บ่มาหา เสื้อผ้าที่นี้ ไปดีกว่า ไปตรงนู้นดีกว่า ตรงนี้มันจะมีเสื้อสูทอยู่พี่น้องคะ อ้าวไอ้เหี้ยเพลินเปิดเพลง คือถ้าต้องลบมาฟังนี้ก่อนเฮ้ยเสื้อสูทเยอะมากเลยนะเราให้ไปไหนหมดอ่ะ อ๋อข้างบนนี่ข้างบน เสื้อสูทอยู่ข้างบนค่ะพี่น้องค่ะ พี่เมย์เอ้ยฝั่งนี้เป็นเสื้อสูท อันนี้เป็นเสื้อสูทขาวตัวละ100 บาท แต่ว่า มันไม่ได้เหมาะกับที่พี่เมย์จะเอานะ เพราะว่าพี่เมย์ก็ จะดูไว้อีกแบบหนึ่งอันนี้อะไรเนี่ยอ๋อเป็นผ้าอันนี้ค่ะพี่น้อง อันนี้ตัวละ150นะ อุ้ย จะบอกเลยว่าร้านนี้นี่ของเขาดีอีหลีอีหลอ อันนี้จะเป็นเสื้อสูทนี่แม่บัดหนึ่ง ฝั่งนู้นก็จะเป็นเสื้อสูทนะพี่น้องแต่ว่าจะทุก ขออนุญาตเด้อ อันนี้ก็จะเป็นที่เข้ามาคัดเสื้อผ้ากันพี่น้องค่ะ มันจะเป็นโลละนะคะ จะเป็นโล โลละ80พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นมาคัด ขัดบงนี้เสร็จแมันบอกขัดบงนี้เสร็จ ก็จะมาอยู่ในกล่องนี้ กล่องละ10 บาทนะคะ พี่น้องค่ะ คือมันมีแต่เสื้อผ้าดีๆอ่ะพี่น้อง เสื้อผ้าดีมาก พี่เมย์จะเป็นคนคลั่งไคล้เสื้อเชิ้ตมากเลยนะคะ เสื้อเชิ้ตแล้วถ้าเกิดเป็นแบบประมาณว่าอู้ ถ้าเป็นแบบผ้าฝ้ายหรือผ้าลินินอย่างเงี้ยยิ่งชอบเลย เดี๋ยวมาดูก่อน ดูวนเดินวนอยู่เนี่ย เดินวนแต่ว่าตาก็ห้าไปนำนะ ตัวนี้สี ตัวนี้แต่มันบางไปค่ะ มันบางไป แล้วก็มันจะเลอะๆคอหน่อย ตัวนี้ก็จะเป็น อุ๊ย โอเคนะ โอเค สีชมพู เดี๋ยวเราเอาไปแช่นี้ก็ได้ เพราะว่าพี่เมย์ไม่ติด เนี่ยเดี๋ยวเราเอาไปแช่ไฮเตอร์ก็ได้ถ้าจะเอาจริงๆ เพราะว่ามันจะเป็นสีชมพูอ่อนๆหน่อย แต่พี่เมย์คงไม่เก็บ ค่ะ ไปทางนี้ต่อ เนี่ยเสื้อตัวนี้เห็นบ่ เสื้อตัวเนี้ยเป็นเสื้อผ้าฝ้าย เสื้อฝ้าย ผ้าฝ้ายพี่น้อง ไม่เก็บ กางเกงตัวนี้ อุ๊ยกางเกงตัวนี้น่าเก็บนะคะ กางเกงตัวนี้น่าเก็บมากเลย อาจจะเก็บ กางเกงตัวนี้ว่าไปพี่น้องคะ พี่เมย์จะเก็บกางเกงตัวนี้นะคะ เนี่ย10 บาท F พี่น้องคะพี่เมย์ก็ได้มาแล้วนะตัวหนึ่งจะเป็นซูทแต่พี่น้องดูดิเดี๋ยวพี่เมย์จะโชว์ให้ดูนะ ดูดิ10 บาทอะค่ะ10 บาท แล้วเสื้อดีมากจะบอกเลยว่าดีมากเป็นแบบ จะเป็นผ้าฝ้ายนะคะ นี่ดูดิ ดีมาก ผ้าฝ้ายนะคะพี่น้อง ดีมากๆเลยดู เป็นชุดดีมากเลย10 บาทเดี๋ยวจะให้ดูกล่องข้างบนนี้เลย10 บาทนะบอเซีย แต่พี่เมย์มักตัวนี้จังเลยอะแต่ยังคิดอยู่เลยว่าถ้าฉันเอาไปฉันจะเอาไป mix กับอะไร นี่ๆๆโอ้คิดว่าเป็นกางเกง ถ้าเป็นกางเกงสีนี้พี่เมย์จะเอาเลยนะ เพราะว่าพี่เมย์กำลังหาอยู่ เดี๋ยวมาตัวนี้ดิ ตัวนี้10 บาท แต่ฉันติดใจตัวนี้ ฉันว่าตัวนี้ดี พี่น้องตัวนี้ ตัวละ10 บาทใส่ไปทำงาน ได้นะฉันจะบอกเลยว่าได้ นี่ ตัวนี้10 บาท ใส่ทำงานเนาะ แต่พี่เมย์จะมีคล้ายๆตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วอะ ตัวนี้ก็เป็นแบบสาวออฟฟิศดีนะ แล้วก็เป็นไซส์เราด้วย ดู ตัวนี้ อะไรเนี่ย เป็นอะไรก็ไม่รู้เอาเป็นกระโปรงเอา ฉันให้เข้าก่อนแต่รู้สึกว่าตัวนี้จะโอเคนะ แต่อยากได้ตัวนี้อะ แต่ว่าตัวนี้ติดเลอะ น่าจะได้ผ่าน นี่ตัวนี้ เอาตัวนี้ พี่น้องตัวนี้จะเป็นผ้าฝ้ายนะคะ มาจากอะไรเนี่ย ญี่ปุ่นญี่ไปอะไรเอ่ย ตัวนี้เป็นผ้าฝ้ายตัวนี้น่าจะโอเคกว่า ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ได้ พี่เมย์จะเอาตัวนี้นะ พี่น้องขา พี่เมย์ได้อีกหนึ่งตัวแล้ว ตัวนี้ค่ะ น่ารัก กล่องละ 10 บาทพี่น้อง พี่เมย์ได้มาแล้วนะตัวหนึ่ง ซึ่งจะเป็นตัวนี้ค่ะ แล้วตัวนี้เดี๋ยวจะเป็นสูทนะคะ เก็บไว้ เอาไว้ใส่เนาะ ตัวนี้ อะไรอ่ะ แต่ตัวนี้ดีนะ กางเกงตัวนี้เป็น กางเกงตัวนี้ อ๋อ เป็นกระโปรง เป็นกระโปรงน่าจะไม่เวิร์กนะคะ นู่นกอง
ไปด้านหน้าเลยนะคะ เก็บเงินด้านหน้าเลยจ้า
นี่จะเป็นเสื้อไหมพรมนะคะ ถ้าผู้ใดที่มักเสื้อไหมพรมอ่ะ ควรที่จะมาที่นี่เลย เพราะว่าตัวละ 10 บาท จึ้งๆ มาก พี่เมย์จะดูตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้อะไรเนี่ย อ๋อ เลอะ เลอะ แต่ว่าเลอะ ถ้าจะเอาจริงๆ ก็ไม่ติดนะคะ เพราะว่าสามารถซักได้ ขอไปเบิ่งก่อน ตัวนี้ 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 ตัวนี้เป็นอะไรเนี่ย อุ๊ย ตัวนี้เป็น ตัวนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย ทำไมตัวนี้จ๊าบจังเลยอ่ะ ดูสิ เฮ้ย ตัวนี้บอยๆ อ่ะ เฮ้ย ตัวนี้น่ารักอ่ะ เฮ้ย ตัวนี้น่ารักจังเลย ดูสิ อุ้ย ตัวนี้ด้วย อุ้ย ทุกคนได้อีกแล้ว พี่น้องคะ เอ้ย นี่เป็นเสื้อเด็กน้อยหือ อุ๊ย มันคือเสื้อเด็กน้อย เอา ดูเสื้อเด็กน้อยพี่น้อง แต่ถ้าพี่หมีเอาไปใส่แบบอันนี้ แต่มันบ่ได้ว่ะ แขนน่ะ แขนบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวลองจับไว้ก่อนเนาะ เราลองเอาอิบไว้ก่อน อิบไว้ก่อน อิบไว้ก่อน แล้วอะไรเนี่ยตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้เป็นเสื้อ เสื้อ ดูก่อน ขอไปดูก่อน ว่าจะไม่ขึ้นนะ ขออนุญาตดูหน่อย ขออนุญาตก่อน ตัวนี้อะไรเนี่ย ห้าเสื้อ ผู้ใดที่ทำงานออฟฟิศนะ ควรที่จะมาที่นี่มากๆ เพราะว่าเสื้อสไตล์ออฟฟิศมีเยอะมากค่ะ คือแล้วแต่ว่าจะหาได้นะคะพี่น้องคะ 10 บาท ใหม่ละ เสื้อผ้าใหม่ละ ขอค้นก่อน นี่ 10 บาท ทุกคน 10 บาท กางเกง 10 บาท แต่ว่ามันน่าจะใหญ่ไปสำหรับพี่เมย์นะ ขออนุญาตดูก่อน โอ้ ไม่มีป้าย ใส่ขำๆ พ่อดูก่อน เยอะมากเลย พี่น้องค่ะ พี่เมย์ก็อีอำลาผาจ้าไปแล้วค่ะ นี้เด้อพี่เมย์ได้มาก็คือได้สองตัวนะคะ เป็นสูทแล้วก็เสื้อทำงานตัวหนึ่งนะคะ พี่น้อง ทั้งหมดนี้ 130 บาท เพราะว่าเสื้อสูทอะมันก็อีแพงเลยเนาะ เสื้อสูทก็คือ 150 บาท แต่ว่ามีข้อแม่เพิ่นลดเนาะ แม่เพิ่นก็ลดให้มา 30 บาท ก็เป็น 120 บาท แล้วก็เสื้อตัวนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เอาไว้ใส่ไปทำงานก็คือเป็นตัวละ 10 บาท วันนี้ถือว่าไม่ผิดหวังนะคะ มา พี่น้องค่ะ อย่าลืมมาอุดหนุนเด้อ ร้านเพิ่นค่ะ ก็อยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นร้าน 10 บาทนะคะ มาอุดหนุนเพิ่นเด้อ อยู่ที่ตลาดปัฐวิกรณ์โครงการใหม่นะคะ พี่เมย์ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่เมย์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ